สวัสดีค่ะ จากช่องอริยา96359 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อเสื้อแบบที่ 3 ฉบับปรับปรุงนะคะ เป็น คลิปที่ 12 นะคะ V12 นะคะ จะเป็นช่วงต่อแขนเสื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือเราถักได้หมดนะคะ ถักได้หมด หมดก้อนนะคะ เราก็เลยหยุด ท้ายเสื้อไว้ก่อน ตอนนี้เราถักได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักต่อทีหลังนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะเราจะมา ถักแขนเสื้อให้ดูค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาต่อแขนเสื้อนะคะ คือเสื้อด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ของเราจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ แบบนี้ ด้านซ้ายกับด้านขวาเหมือนกันเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาถักด้านนี้ดีกว่านะคะ เราจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือใต้ท้องแขน ตรงนี้คือใต้ท้องแขนนะคะ ที่เราเชื่อมต่อ ตรงนี้นะคะ ที่เราเชื่อมต่อ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะ สีแดงกับสีเขียวก็คือจุดที่1เนาะ จุดที่1ที่เราต่อแขนนะคะ สีแดงกับสีเขียว เราจะใช้ด้ายนะคะ อีกเส้นหนึ่ง มาผูกเลยนะคะ เราจะผูกเข้ากับช่องนี้เลยนะคะ เราผูกเพื่อให้ หลุดยากเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บปลายได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เริ่มต้นผูกด้ายนะคะ เส้นใหม่ ที่ช่องนี้ ช่องก่อนที่จะเป็นสาบ ตรงนี้ก็คือใต้ท้องแขนนะคะ ที่เรา ใต้ท้องแขนก็คือตรงที่เรา เชื่อมต่อสาบสองด้านนะคะ มาด้วยกันจนกลายเป็นแขน ซึ่ง แขนสองข้างมันก็จะเหมือนกันเลยนะคะ พอเราผูกด้ายเข้าตรงนี้เสร็จ เราก็ แทงเข็มเข้าที่ช่องนี้เลยแล้วก็ควักไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ แล้วเราก็ ควัก ไหมลอดผ่านมาอีกเพื่อทำโซ่ห่วงแรก แล้วก็ตรงนี้เราจะโซ่3นะคะ ก็นี้คือได้โซ่1แล้วนะคะ ต่อไป2ค่ะ แล้วก็3เราจะเก็บไหมไปด้วยเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ ช่องที่เป็นสาบอีกด้านหนึ่ง คือเราจะข้ามใต้ท้องแขนนี้ไปเลย ควักธรรมดามาเลยนะคะ ช่องถัดไปแบบนี้ ช่องแรกก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปช่องที่2ช่องถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นช่องที่2ช่องที่2เราก็จะ โซ่3ค่ะ โซ่3โดยที่เราเก็บเส้นนี้ไปต่อด้วยนะคะ เราก็จะ โซ่จากด้านซ้ายนะคะ เราจะควักไหมจากด้านซ้ายมา โซ่1ค่ะ แล้วก็ควักไหมจากด้านขวา2ค่ะ แล้วก็ควักไหมจากด้านซ้ายของเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราเก็บ3ค่ะ3นะคะ เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปคือช่องที่เป็นโซ่3คือช่องนี้ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ 1 2 แล้วก็3ค่ะ พอ1คอค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเราเก็บมาเยอะแล้วนะคะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่2ค่ะ หลักกลางคือหลักนี้ บนหลักที่2ของดอกถัดไปนะคะ ก็คืออันนี้เป็นดอกถัดไปเลย ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ก็คือดอกถัดไปนั่นเองนะคะ เราจะพอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ทั้งหมด7หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ เสร็จแล้วก็พอ1คอบนหลักที่2ของดอกถัดไปนะคะก็คือเป็นหลักที่2เป็นหลักกลางนะคะของดอกถัดไป ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปช่องถัดไปก็คือดอกถัดไปนะคะทั้งหมด7หลักค่ะในช่องเดียวกัน 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ แล้วก็พอ1คอค่ะที่บนหลักที่2นะคะ ของดอกถัดไป1หลักค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะวนไปนะคะจนมาถึงช่วงสุดท้ายก็คือช่วงตรงที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็คือดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่1อันนี้คือแถวที่1ของ ช่วงต่อแขนนะคะอันนี้คือแถวที่1ของช่วงต่อแขนก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบของแถวที่1แล้วก็ต่อแถวที่2กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่1นะคะ ตรงนี้นะคะพอเรามาถึงดอกสุดท้ายดอกนี้นะคะแบบนี้ พอ1คอบนหลักที่2นะคะของดอกสุดท้ายแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะโซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะโซ่3นะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ โซ่3ค่ะเราจะจบแถวที่1นะคะด้วยโซ่3แล้วก็ควักธรรมดานะคะบน ที่ช่องถัดไปก็คือตรงนี้นะคะที่เราผูกด้ายไว้ตอนเริ่มต้นนะคะที่จุดแรกที่เราผูกด้ายไว้นะคะเราควักธรรมดาที่ตรงนี้เลยเพื่อเชื่อมต่อแถวที่1นะคะ โอเคนี่ค่ะก็จบแถวที่1นะคะก็จะได้แบบนี้เราเชื่อมต่อแถวที่1เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเป็นแถวที่2ของแขนเสื้อนะคะแถวที่2ของแขนเสื้อ เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะที่เป็นช่องที่ใต้วงแขนช่องนี้นะคะควักธรรมดา2หลักค่ะที่ช่องถัดไป1ค่ะ2ค่ะ ควักธรรมดานะคะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ แถวที่2นะคะควักธรรมดา2หลักที่ช่องถัดไปค่ะเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะแล้วก็พอ1คอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ3หลักในช่องเดียวกันค่ะ1 2ค่ะ 3ค่ะ 3หลักนะคะในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วก็พอ1คอค่ะบนหลักถัดไปนะคะ หลักที่เป็นหลักเดียวก็คือเป็น ดอกถัดไปด้วยนะคะ เราจะพอ1คอบนหลักเดียวหลักนี้นะคะ1หลักค่ะ บนหลักเดี่ยวนะคะ ที่ดอกถัดไปนะคะ1หลักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะ ต่อไปค่ะพอ1คอค่ะที่บนหลักเดิมค่ะหลักเดียวกัน1หลักค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เริ่มต้นแถวที่2ของแขนเสื้อนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ พอ1คอค่ะ บนหลักที่3 1หลัก พอ1คอบนหลักที่4ค่ะ1หลัก พอ1คอบนหลักที่5ค่ะ1หลัก ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักถัดไปหลักถัดไปที่เป็นดอกถัดไปนะคะ ที่เป็นหลักเดียวนะคะ พอ1คอค่ะ1หลักค่ะ บนหลักเดียวนี้เลย โซ่5ค่ะ2 3 4 5ค่ะ พอ1คอค่ะ บนหลักเดิมค่ะ หลักเดียวกัน1หลักค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพอ1คอบนหลักที่3 4และ5นะคะ หลักละ1หลักแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ วนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะ เราจะถักสลับลายแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะ จนมาถึงดอกนี้นะคะ ดอกสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่2แล้วก็ต่อแถวที่3กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็พอ1คอบนหลักที่3 1หลัก หลักที่4 1หลัก หลักที่5 1หลัก แล้วก็พอ1คอบนหลักถัดไป1หลัก แล้วก็โซ่5แล้วก็พอ1คอบนหลักเดิมหลักเดียวกันนะคะ สลับกันไปนะคะ วนไปจนครบแถวเลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่2นะคะ ตรงนี้คือช่วงสุดท้ายของแถวที่2คือดอกสุดท้ายคือดอกนี้นะคะ ดอกสุดท้าย เราจะต่อแถวที่2ให้จบนะคะ พอถึงดอกสุดท้ายดอกนี้ เราพอ1คอนะคะ1หลักบนหลักเดี่ยว แล้วก็โซ่5นะคะ แล้วก็พอ1คอนะคะ บนหลักเดิมหลักเดียวกันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พอ1คอค่ะ ที่ช่องถัดไปเราจะข้ามช่องนี้นะคะไปพอ1คอที่ช่องถัดไปช่องสุดท้ายช่องนี้3หลักค่ะในช่องเดียวกัน1ค่ะ 2 3ค่ะ3หลักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ เราจะจบแถวที่2นะคะด้วยควักธรรมดาบนหลักที่2ค่ะที่เราเริ่มต้นไว้นะคะที่เราควักธรรมดาทั้งหมด2หลักนะคะตอนเริ่มต้นนะคะนี่คือหลักที่1อันนี้คือหลักที่2เราก็ควักธรรมดาค่ะบนหลักที่2ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อแถวที่2นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เชื่อมต่อแถวที่2เสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่3ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะแถวที่3เราจะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะไม่ใช่ใช่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะทั้งหมด2หลักนะคะในช่องเดียวกัน ช่องนี้เลย เสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะ พอ1คอค่ะบนหลักที่2ค่ะบนหลักที่2นะคะของดอกแรกเลยดอกนี้ดอกนี้เป็นดอกแรกนะคะมีทั้งหมด3หลักเราก็พอ1คอค่ะบนหลักที่2ก็คือหลักกลางนะคะ1หลักค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็พอ1คอค่ะที่ช่องถัดไปค่ะทั้งหมด7หลักค่ะในช่องเดียวกัน1 2ค่ะ2นะคะอันที่2อยู่นะคะ2 3ค่ะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะ7หลักนะคะ ได้แบบนี้7หลักเสร็จแล้วเราก็พอ1คอค่ะบนหลักที่2ค่ะของดอกถัดไป ดอกถัดไปนะคะบนหลักที่2ก็จะเป็นหลักกลางนะคะเราพอ1คอแค่บนหลักที่2หลักเดียวค่ะ1หลัก ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็พอ1คอที่ช่องถัดไปค่ะ7หลักในช่องเดียวกัน เราสำหรับแถวที่3นะคะเราจะถักแบบนี้วนไปนะคะสลับกันนะคะ7หลักแล้วก็ พอ1คอ7หลักแล้วก็ไปพอ1คออีก1หลักที่ดอกถัดไปนะคะ พอ1คอ7หลักในช่องเดียวกัน แล้วก็ดอกถัดไปแล้วก็พอ1คอ1หลักค่ะ แล้วก็ดอกถัดไปแล้วก็พอ1คอ7หลักในช่องเดียวกันแบบนี้ เราจะถักสลับกันไปแบบนี้ตามลายนะคะไปจนถึงดอกสุดท้ายดอกนี้นะคะพอ1คอบนหลักสุดท้ายหลักนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่3แล้วก็ต่อแถวที่4กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ ตามลายแบบนี้ไปเลยนะคะ พอ1คอ7หลักในช่องเดียวกัน แล้วก็พอ1คอบนหลักที่2 1หลักค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ